ในป่าลึกแสนสงบ ลักกี้ลูกหมาน้อยวัยสามเดือนเดินทางมาไกล เพื่อค้นหาคำตอบของชีวิต เขาเดินผ่านทุ่งหญ้าผ่านลำธารผ่านคำท้อถอยจนในที่สุด ก็มาเจอกับทางแยกสี่สาย ที่นี่ไม่มีป้ายไม่มีคนไม่มีใครบอกว่าเส้นไหนคือ เส้นที่ถูก เจ้าหมาน้อย ได้ยินเสียงกากาดังมาจากอีกาตัวหนึ่งบนป้ายไม้เก่าทางแต่ละสายมีอะไรให้เรียนรู้ แต่ไม่มีเส้นไหนที่กลับมาได้อีก ลักกี้มองหน้าอีกาอย่างลังเลแล้วหันไปดูแต่ละทาง เส้นทางแรก คือทางที่ปูด้วยทองคำมีเสียงหัวเราะเสียงสรรเสริญเพลงดนตรี และเงินทองร่วงหล่นเหมือนสายฝน ลักกี้รู้สึกตื่นตาแต่ในใจกลับรู้สึกว่างเปล่า เส้นทางที่สอง ป่าเงียบสนิทไร้ผู้คนไร้สีสัน แต่มีเสียงลมหายใจของตัวเองที่ดังชัดลักกี้เริ่มฟังใจตัวเอง บางครั้งการเงียบอาจทำให้เราได้ยินเสียงหัวใจ เส้นทางที่สาม ฝนตกหนักพายุแรงลมตีกลับทุกฝีก้าวมันเหนื่อยมันหนาวแต่มันจริง ลักกี้สั่นแต่ยังยืนมองอยู่กับมัน เส้นทางสุดท้าย ถูกซ่อนด้วยพุ่มไม้และเถาวัลย์ มันเล็กมืดแต่ลักกี้รู้สึกว่า มันเรียกหา ไม่มีป้าย ไม่มีเสียง แต่บางสิ่งในใจบอกให้ลอง แต่แล้วลักกี้กลับทำในสิ่งที่ไม่มีใครคิดถึง เขาไม่เลือกทั้งสี่ทาง แต่กลับเดินออกนอกทาง พุ่มไม้รกๆข้างทางกลายเป็นช่องว่าง ลักกี้ตัดสินใจจะสร้างทางของตัวเอง เดินลึกเข้าไป สิ่งที่พบไม่ใช่ความว่างเปล่า แต่เป็นต้นไม้ยักษ์ ต้นไม้เรืองแสงแผ่ประกายอบอุ่นมีน้ำตกเล็กๆล้อมรอบ คือสถานที่ที่ไม่มีใครเลือกเดินมาแต่กลับงดงามที่สุดในป่าแห่งนี้ ที่โคนต้นไม้มีป้ายไม้จารึกไว้ว่า ชีวิตไม่ใช่การเลือกทางที่ดีที่สุด แต่คือการกล้าสร้างเส้นทางของเราเอง ลักกี้ยิ้ม หันหลังกลับ และเริ่มเดินบนเส้นทางใหม่ของตัวเอง เส้นทางที่ไม่มีใครเคยเดิน แต่นั่นแหละ คือเส้นทางที่แท้จริงของชีวิต